แด่มิตรภาพ ถ้าได้มึงก็ไว้นี่นะ แต่ถ้าไม่ได้ มึงยกกลับกรุงเทพเลยไป มึงขอหมื่นห้าเนาะ กูพูดตรงนี้เลยมึงถ่ายมาไม่ได้เตรียมนะ
ถ่ายแม่งเลย
อ่ะ
จะได้รู้ว่าเออมึงเพื่อนฝูงราคาเพื่อนฝูงขาย
อ่ะ อันนี้เพื่อนฝูงเพื่อนฝูง กูให้คันนี้เลยเต็มที่
วิ่งเกียจได้กลับเนี่ย
ห้าพันบาท
เฮ้ย กูขาดทุนเลยนะเว้ยกูซื้อไม้แบงค์มาสองหมื่นจริงๆ
มึงไม่ขายให้แบงค์อ่ะถ้าสองหมื่นเอางี้มันมันไม่มีหรอก
ไม่ใช่กูเอารถมาแบรนด์นี้ทำจิ๊บมากูก็เลยแบบเออมาขายมัน
อ่าเพื่อนส่วนเพื่อนเว้ยธุรกิจส่วนธุรกิจ กูอะต้องแบบเอาไปทำแบบตอบต่อราคาได้คือราคาต้องไปแบบไปต่อได้สมมติซื้อหมื่นห้าไหมผมมาเก็บเครื่องอีกมัน สี่ห้าพัน ไม่แน่อาจจะลามไปโดนต้องไปผ่าเครื่องผ่าอะไรมาอีก อ่าเราไม่รู้ว่า
ไอ้เหี้ยทะเบียนแท้เอกสารพร้อมเล่ม
มึง ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องนี้คือ มันต้องมีแล้วสมมติเอามาไม่มีทะเบียนไม่มีเล่มอะไรนะ มึงก็ยกกลับไปเลย แต่ถ้าเรื่องเพื่อนเอานี้เอางี้กูให้เพิ่มอีกพันแล้วกันเป็นหกพันบาทไป
เจ็ดพัน
อืม ถ้ามึงได้ก็เอาไว้เลยผมเดี๋ยวจ่ายสดตอนนี้ได้ เออ ก็เอาจริงนะครับผมเรื่อง ธุรกิจเนี่ยสำหรับผมถ้าไปต่อได้ก็คือ มันต้องแบบ ผมต้องแบบขายต่อได้ไง
พันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยฮะหกพันเหรอหกพันพ่อไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หกพันเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หกพันพ่อไอ้สัตว์
ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง
เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งฮะหก
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 ห้ามดิเฮ้ยรถลูกค้ารถลูกค้ารถลูกค้า
พันเหรอ เฮ้ยรถลูกค้ากูไอ้เหี้ยเอาละ
รถลูกค้ารถลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็คุยดีๆได้มึงขอได้
ใช่เหี้ยกูซื้อมาหมื่นสองหมื่นเว้ย
เฮ้ยลุกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
เหี้ย
เฮ้ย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 
เหี้ย ไม่ใช่มึง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยห้ามดิ
อะไรเป็นอะไรกันดิเป็นอะไรกันดิเป็นอะไรกันดิ
ไปคุยมันดิ
ไม่ใช่มึงอะไรหมื่นห้าอะไรของมึงไอ้เหี้ยเป็นอะไรกันดิแล้วบอก บอก
มึงใจเย็นใจเย็นมึงก็คุยคุยกันได้
ใช่ เหี้ย
ไม่ใช่ก็คือตามธุรกิจไงมึงก็บอกดีๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยดีก่อน อ๋อ
ไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้ด้วยเรื่องโอ้โหเฮียแล้วมึงมาตบทุบอย่างนี้แล้วกู
ไม่เป็นไรกูกลับได้กูไม่สนใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยแค่แค่หกพันไอ้สัตว์
มึง ไอ้เฮียแล้วมึงมาทุบรถลูกค้า
ไม่รู้ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงจะได้เจอแบบของจริงมั่งไอ้สัตว์
ไอ้เฮียแล้วแม่งมันเกี่ยวอะไรลูกค้ามึงทุบก็ทุบรถมึงไปดิ